คู่มือสำหรับการนำรถสาธุชนและดูแลสาธุชนที่มาร่วมงานถวายสังฆทาน 40,000 กว่าวัดในวันคุ้มครองโลก 22 เมษายน พุทธศักราช 2568 ผู้นำรถความประทับใจแรกในการต้อนรับปฏิสันถานสาธุชนทั่วประเทศให้เดินทางมาถึงวัดพระธรรมกายและร่วมพิธีได้อย่างราบรื่น สัญลักษณ์ของผู้นำรถ อุบาสก อุบาสิกา ผู้นำรถสาธุชนร่วมงานถวายมหาสังฆทาน 40,000 กว่าวัดสวมปลอกแขนสีน้ำเงินเป็นสัญลักษณ์ ในวันที่ 22 เมษายน ผู้นำรถดูแลต้อนรับสาธุชนร่วมงานแบ่งการประสานงานออกเป็น 4 ช่วงเวลาคือ 1. ประสานงานการเดินทางมาวัดพระธรรมกาย 2. นำเข้าพื้นที่นั่ง 3. นำเข้าพื้นที่ถวายสังฆทาน 4. ประสานงานการเดินทางกลับจังหวัด การประสานงานก่อนการเดินทาง ประสานงานการเดินทางมาวัดพระธรรมกาย จองรถ เคลียร์ค่ารถ ด้วยการประสานงานกับผู้ประสานงานจองรถประจำอำเภอหรือจังหวัดที่ท่านสังกัด โดยจองรถตามจำนวนผู้ร่วมเดินทาง รถบัสปรับอากาศ 2 ชั้น ผู้ร่วมเดินทางไม่น้อยกว่า 40 คน รถปรับอากาศ 1 ชั้น ผู้ร่วมเดินทางไม่น้อยกว่า 32 คน รถบัสพัดลม ผู้ร่วมเดินทางไม่น้อยกว่า 30 คน รถตู้ ผู้ใหญ่ร่วมเดินทางไม่น้อยกว่า 9 คน เยาวชนอายุ 15 ปีขึ้นไป ถือเป็นผู้ใหญ่ 1 คน กรอกข้อมูลรถผ่านระบบ MBUS ด้วยการสแกน QR Code ทางโทรศัพท์มือถือ เพื่อยืนยันตัวตนผ่านแอปพลิเคชัน LINE ในเอกสารใบสำคัญ การลงทะเบียนรถ C7 ล่วงหน้า กรุณาลงทะเบียนรถให้ถูกต้องตรงกับรถที่เดินทางจริง เช็คความถูกต้องของใบสำคัญการลงทะเบียนรถ C7 อีกครั้งก่อนออกเดินทาง 1 วัน ประสานงานแจ้งเวลาจุดขึ้นรถ เตรียมป้ายจังหวัดแบบมีด้ามถือ อย่างน้อย 1 คัน 1 ป้าย ตามแบบที่ส่วนกลางกำหนด การประสานงานในวันเดินทาง ติดป้ายหน้ารถตามประเภทที่ส่วนกลางกำหนด รถบัสติดป้ายขนาด A3 ติด 3 ตำแหน่ง คือ ด้านหน้ารถฝั่งซ้าย ทางขึ้นรถบัส และด้านหลังรถบัส รถตู้ ติดป้ายขนาด A4 1 ตำแหน่ง คือด้านหน้ารถฝั่งซ้าย มอบบัตรประจำตัวสำหรับการเดินทาง โดยเขียนรายละเอียดชื่อผู้นำรถ ชื่อคนขับรถ พร้อมเบอร์ติดต่อที่ถูกต้อง และเลขทะเบียนรถก่อนมอบ แจ้งสาธุชนเขียนชื่อ อำเภอ จังหวัดของตนเอง เพื่อเน้นย้ำให้เก็บบัตรไว้กับตัวตลอดการร่วมงาน เพื่อใช้เป็นข้อมูลในกรณีพลัดหลง เมื่อออกเดินทางแล้ว สรุปยอดสาธุชนภายในรถ พร้อมแจ้งเวลาในการออกเดินทาง ประตูวัดพระธรรมกาย จะเปิด 3 ประตู ตั้งแต่วันที่ 21 ถึงวันที่ 23 เมษายน พุทธศักราช 2568 1. ประตู 8 ถนนสีขาว 2. ประตู 5 ถนนธรรมวิถี 3. ประตู 7 ถนนคลองหลวง เพื่อกระจายการเดินทางเข้าสู่วัดพระธรรมกายให้ไม่แออัดให้แต่ละภาคเข้าวัดตามประตูที่กำหนด สำหรับภาคใต้ เดินทางเข้าวัดพระธรรมกายตามเส้นทางคลองหลวงเข้าประตู 7 เลี้ยวซ้ายวงเวียนคนโทน้ำ จากนั้นเลี้ยวขวาตรงทางแยก และเลี้ยวขวาเพื่อลงทะเบียนรถ ที่จุดลงทะเบียนรถ 1 ลานจอด P1 จุดลงทะเบียน 1 ลานจอดรถ P1 มหาวิหารพระมงคลเทพมุนี เปิดวันที่ 21 เมษายน เวลา 9 นาฬิกา ถึงวันที่ 22 เมษายน เวลา 15 นาฬิกา เมื่อนำรถเข้าจุดลงทะเบียนแล้ว เจ้าหน้าที่บ้านทะเบียน จะตรวจเช็คจำนวนผู้โดยสารบนรถ ตามข้อมูลในใบสำคัญ การลงทะเบียน C7 ที่แจ้งเข้ามาล่วงหน้า พร้อมแก้ไขให้ถูกต้อง เป็นการยืนยันการมาร่วมงาน หลังจากยืนยันการมาร่วมงานเรียบร้อยแล้ว เจ้าหน้าที่จะปริ้นสลิปสำหรับยืนยันการเบิกค่ารถให้แก่ผู้นำรถ กรุณาเก็บสลิปใบนี้ไว้จนกว่าจะได้รับค่าสนับสนุนการเดินทางจากส่วนกลาง เงื่อนไขในการสนับสนุนค่าเดินทาง 1. มีจำนวนผู้โดยสารขั้นต่ำดังนี้ รถบัสแอร์ 2 ชั้น 40 ท่าน รถบัสแอร์ 1 ชั้น 32 ท่าน รถบัสพัดลม 30 ท่าน รถตู้ 9 ท่าน 2. มีสลิปการลงทะเบียน 3. นำรถไปจอดตามภาคที่ส่วนกลางกำหนดจนเสร็จพิธี ประสานงานแจ้งคนขับรถบัสให้ไปจอดรถในพื้นที่ลานจอดตามภาคที่ท่านสังกัด ภาคใต้ ลานจอด P5 บอลลูนสีขาว กรุณาจอดรถในพื้นที่ลานจอดที่เจ้าหน้าที่กำหนดไว้ เพื่อให้รถได้รับการติดสติกเกอร์ ยืนยันการลงทะเบียนขาออก มีผลต่อการเบิกค่าสนับสนุนการเดินทาง สำหรับผู้นำรถภาคใต้ นำรถบัสส่งสาธุชนที่ชานชาลา1 พื้นที่นั่งร่วมพิธีในสภาธรรมกายสากล นำคณะสาธุชนร่วมพิธีภาคสาย ภาคบ่าย และภาคเย็น ในภาคเย็น นำสาธุชนเข้าพื้นที่ถวายสังฆทาน ที่ลานธรรมรอบพระมหาธรรมกายเจดีย์โดยก่อนออกจากลานธรรม นัดรวมกันที่จุดนัดรวมคนของจังหวัด เช็คจำนวนสาธุชน ครบแล้วค่อยเดินทางไปขึ้นรถพร้อมกัน เช็คจำนวนสาธุชนบนรถบัสให้ครบถ้วนอีกครั้งก่อนออกเดินทาง ขอให้สำเร็จเป็นอัศจรรย์ ช่วยทำกันให้เต็มที่เต็มกำลัง อย่างเอาชีวิตเป็นเดิมพัน เพราะเป็นงานพระศาสนา เป็นบารมีของพวกเราทุกคน ทั้งพระทั้งโยม อุบาสกอุบาสิกา สาธุชนทั้งหลาย ให้ทำงานให้ออกมาดีกว่าดีที่สุด Beyond the best เพราะฉะนั้น 81 ต้องดีกว่าดีที่สุด 81 สำเร็จทุกอย่าง